สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปไหนฮิ <laughs> ครับวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปกราบไหว้สักการะนะครับท้าวเวสสุวรรณณวัดหนองกะพ้อนะครับที่นี่อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะฮะที่นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่นะวัดเก่าแก่วัดหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนั้นน่ะตอนที่ ท้าวเวสสุวรรณยังไม่ได้เป็นที่นิยมหรือดังณทุกวันนี้นะครับก็จะ ที่นี่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากเลยนะฮะแต่พอมี พอท้าวเวสสุวรรณท่านเนี่ยมีที่เป็นที่นิยมขึ้นมาก็มีการบูรณะนะฮะแล้วก็ทาสีใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะฮะเพิ่งจะมีการสมโภชไปเมื่อวันที่10นี่เองนะครับนะฮะพิธีใหญ่มากเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกท่านนะครับไปสักการะนะฮะขอพรท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ตามผมไปเลยครับ เราก็เอาบูชา ของที่นี่เลยนะฮะก็คือเราจะได้ไม่ต้องเตรียมมาเองนะครับเราจะได้ช่วยทางวัดไปด้วยนะครับเราก็ได้เอาปัจจัยเนี่ยฮะถวายให้กับวัดเพื่อให้ได้วัดไปเป็นปัจจัยในการบูรณะซ่อมแซมหรือไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟต่อไปนะครับนะฮะอันนี้ดีกว่านะครับอย่างบางคนถือว่าเป็นของเวียนหรือของอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกต้องแต่ว่าเราได้เอาเงินเนี่ยฮะมาให้วัดนะครับดีกว่าครับดีกว่าครับนะฮะวัดจะได้เอาไปทำประโยชน์ได้ต่ออีกด้วยนะครับนี่ผมก็จะบูชาไป1ชุดนะฮะแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปขอพรท่านกันนะครับ สาธุ เดี๋ยวนะ อ้าว ได้มาแล้วนะครับเราต้องไปกราบไหว้องค์ไหนก่อนนะครับหลวงพี่
องค์เขียวก่อนครับ
ครับผมองค์เขียวเสร็จแล้ว
สีเขียวแล้วก็ลงมาเป็นองค์แดงครับ
แล้วก็ไปที่องค์สีแดงนะครับผม
องค์เขียวนี่คือองค์โปรดครับ
องค์โปรดนะฮะ
แดงองค์แดงคือปราบ
อ๋อครับ
โปรดก็คือขอพรขอบารมีครับ
โปรดกับปราบ
ครับ
อ๋อขอพรก่อนแล้วค่อยปราบสิ่งที่ไม่ดีออกไป
จะ ใช่ครับ
นะครับขอพรสิ่งดีๆเข้ามาตอนนี้ไปไหว้องค์ไหนครับเนี่ยครับ
ใช่ ได้ทั้งสององค์เลยฮะ
ได้ทั้งสององค์เลยนะครับได้ครับ โอเคครับหลวงพี่เขาแนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเทคนิคในการไหว้นะฮะต้องไปองค์ที่เขียวก่อนแล้วค่อยไปองค์สีแดงนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ก็คือ
เขียวโปรดแดงปราบ
ไปองค์โปรดองค์โปรดกับองค์ปราบนะครับอันนี้เทคนิคนะอันนี้เพิ่งรู้เลยนะครับผม ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน เฮงเฮงรวยๆนะครับใครที่ติดตามอยู่ใครที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาวการงานดีความรักดีมีเงินมีทองร่ำรวยจากนี้ตลอดไปสาธุสาธุสาธุ
มีน้ำเย็นๆนะฮะเชิญบริการตัวเองได้เลย
โอเค เราไหว้องค์สีเขียวเสร็จแล้วนะครับเราก็ไป ไหว้องค์สีแดงกันต่อเลยนะฮะ
ส่วนท่านใดนะครับอยากจะดูหนังนะครับหรือภาพยนตร์นะพรุ่งนี้ครับ
สีแดงเราก็ขอพรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเขาเรียกว่าสีเขียวคือองค์โปรด
พรุ่งนี้วันที่คืนที่ 13ครับคืนวันที่ 13มีหนัง
สีแดงคือองค์ปราบ
กลางแปลงนะครับเชิญมาชมมาดูกันได้ครับ
นี่ฮะ เราก็จะขอพรเผื่อให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ด้วยนะฮะ
ตัวเล็กหยอดไปท่านหยอดเอาถึงไม่ถึง
สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมากราบไหว้สักการะนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับก็
ต้องพับอีกที
เดินทางมาจากอำเภอแกลงนะฮะจากตัวเมืองอำเภอแกลง
โอ้โห ไม่ต้องพับเก่งจริงๆ
มุ่งหน้าไปทางจันทบุรีนะครับ มาสักประมาณแค่
หยิบไปสองขวดเนี่ย
4 กิโลเมตรนะฮะสังเกตทางซ้ายมือชื่อว่าวัดหนองกระเพาะนะครับก็ถึงเลยครับอยู่ติดถนนเลยนะฮะซ้ายมือก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณสีเขียวและก็สีแดงตั้งอยู่แล้วก็จะมีองค์พ่อพระการ
ท้าวเวสสุวรรณของเรานะครับ
องค์พ่อพระการนั่นเองอยู่ตรงกลางนี่นะองค์พ่อพระการก็น่าจะ
จะมีสองตนนะ
เป็นมาจากที่ลพบุรีนะครับ
จะมีตนสีเขียวกับองค์สีแดง
ซึ่งก็จะเป็นแบบเป็นพระพรหมทั้งหมดก็คือจะมี ด้วยกันทั้งหมด
องค์สีเขียวนี่คือภาคโปรดฮะ
8 เสียนแต่ว่าเสียน โดนหักไปก็เลยเหลือแค่ 3เสียนเท่านั้นก็เลยชื่อว่าเป็นองค์สามประการนั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถไปขอพรกราบไหว้กันได้นะครับ
องค์สีแดงคือภาคปราบ โปรดก็คือครับขอพรขอบารมีฮะ สีแดงองค์แดง
ที่มาที่ไปของการสร้างท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตนนี้นะฮะก็คือก่อสร้างเมื่อปี 2519 นะครับโดยเรื่องก็มีว่าเจ้าอาวาสที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสณขณะนั้นเนี่ยฮะก็ชื่อว่าอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยนะฮะได้ป่วยนะครับแล้วก็รักษาไม่หายนั่นเองนะฮะก็เลยไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายนะครับ ไปรักษาที่กรุงเทพก็อาการดีขึ้นพอกลับมาก็ไม่หายอีกนะฮะก็เลยได้ไปปรึกษากับปู่ผิวนะฮะเป็นร่างทรงของท้าวเวสสุวรรณโดยมีคุณเสน่ห์มุกดาสนิทนั่นเองนะฮะพาไปหาร่างทรงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีการเกิดการนับถือเกิดขึ้นเพราะว่าท่านสร้างศาลาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อน ก็เลยได้มีการขอนะสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณจากนั้นท่านก็อาการดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ สนใจมาสักการะก็ได้ข่าวว่ามาขอพรมาอะไรกันเนี่ยก็ถูกหวยกันไปแล้วก็ขอเรื่องของ การรักษาสุขภาพเพราะว่าท่านเนี่ยนะฮะประวัติชัดเจนในเรื่องของสุขภาพนะครับถ้ามาขอเรื่องสุขภาพเนี่ยได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยก็เป็นเกี่ยวสุขภาพนะครับท่านก็ได้หายจากอาการดังกล่าวนะครับ ก็แนะนำให้มากันเลยนะครับ ครับผมก็ เราได้พามากราบไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะ แล้วก็ EP ต่อไปนะครับจะไปกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับก็เราเป็นช่องใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้นะฮะสำหรับช่องนะฮะไปไหนฮินะครับก็ ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ